แพ็กเกจโปรโมชั่นของอินเทอร์เน็ตจากทางค่าย ดีแทค ในระบบเติมเงินกันบ้างนะครับ อัปเดตวันนี้ 1 พฤศจิกายน 2566 กับแพ็กเกจโปรโมชั่นประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 นะครับ ถ้า เราได้ดูโปรโมชั่นของการเปิดเบอร์ใหม่ณตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวที่เป็นเน็ตจำกัดปริมาณการใช้งานทั้งหมดทุกเครือข่าย ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายไหนก็ตามแต่นะครับ ตอนนี้3ค่ายหลักๆ ก็จะเป็นโปรโมชั่นที่เหมือนกันนะครับ ในเทปนี้จะเป็นของ ดีแทค ในระบบเติมเงินนะครับ คุณผู้ชมดูตามรูปตรงนี้ได้เลยนะครับ แพ็กเกจเน็ตแรงจัดเต็มนะครับ คุ้มจุใจคุ้มทะลุโลกนะครับ อันนี้คือเป็นตัวเน็ตที่จำกัดปริมาณการใช้งาน ดูตรงที่เป็น GB นะครับเขาจะมี GB กำกับเอาไว้ ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็น GB กำกับเอาไว้ นั่นหมายความว่าเป็นเน็ตจำกัดปริมาณการใช้งาน เมื่อเล่นครบจำนวน GB แล้ว ความเร็วก็จะลดลงนะครับ ไม่ว่าจะความเร็วเท่าไหร่ก็ตามแต่ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เล่นครบตามจำนวน GB ความเร็วก็จะลดลงนะครับ จนเล่นไม่ได้เน็ตจะหมุนแล้วนะครับ เรามาดูโปรโมชั่นในตัวแรกกันก่อนนะครับ ในราคา 300 บาท ตัวเนี้ยเขาบอกว่าเป็นเน็ตเต็มสปีด 20 GB เน็ตเต็มสปีด 20 GB นี้แล้วแต่พื้นที่นะครับว่าจะวิ่งอยู่ที่ความเร็วเท่าไหร่สูงสุด 1,000 เมก นะครับ สูงสุด 1,000 เมกเต็มสปีดครับ แต่ไม่ถึงหรอกครับ เต็มที่ก็ประมาณ 20-30 เมกนะครับ ก็เต็มที่สำหรับเน็ตเต็มสปีด ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับพื้นที่นะครับ บางพื้นที่ก็อาจจะวิ่ง 100 เมกนะครับสำหรับเต็มสปีด 20 GB ที่เขาให้มา แล้วหลังจากนั้นเขาบอกว่าเมื่อเล่นครบเต็มสปีด 20 GB แล้วความเร็วก็จะลดลงเหลือ 15 เมกะบิต per sec ในปริมาณเน็ต 60 GB นะครับ เมื่อเราเล่นครบ 60 GB ปุ๊บ ความเร็วก็จะลดลงไปอีกนะครับ ในส่วนของ 300 จะเหลือที่ 1 เมกไม่อั้นนะครับ รวมเน็ตจำกัดเนี่ยก็อยู่ที่ 80 GB นะครับ รวมเน็ตจำกัด 80 GB หลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นเน็ตไม่อั้น 1 เมกะบิต per sec ทันทีนะครับ ทีนี้ราคา 300 บาทนี้รวมภาษีมูลค่าเพิ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นาน 30 วัน ไม่ใช่นาน 30 วัน มีอายุการใช้งาน 30 วันนะครับ กดรหัสดอกจัน 104 ดอกจัน 371 ดอกจัน 8488034 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ เป็นแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายให้กับคุณผู้ชมกันด้วย การโทรฟรีนั้นโทรฟรีครั้งหนึ่งไม่เกิน 15 นาทีวางสายแล้วโทรใหม่ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ คุณผู้ชมต้องวางสายก่อนนะครับ ถ้ามีเงินอยู่ในระบบเนี่ยระบบก็จะไม่ตัดสายอัตโนมัตินะครับ มีเงินอยู่ระบบก็จะกินยาวไปเลย 15 นาทีแรกโทรฟรีในแต่ละครั้งหลังจากนั้นนาทีที่ 16 เป็นต้นไปคิดเงินนาทีละ 1 บาทของการโทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับ ต่อมาจะเป็นตัวเน็ตที่ เต็มสปีด 10 GB นะครับ เต็มสปีด 10 GB นี้เหมือนที่บอกไปว่ารา ความเร็วเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับพื้นที่นะครับขึ้นอยู่กับพื้นที่ในการใช้งานว่าพื้นที่นั้นจะเต็ม speed ได้กี่เมกนะครับแต่เขาจำกัดให้เราเพียงแค่ 10 GB เมื่อครบ 10 GB พวกความเร็วก็จะลดลงเหลือ 15 เมกะบิต per sec และใช้ปริมาณเน็ตที่ 45 GB รวมแล้วทั้งหมดเนี่ยใช้เน็ตแบบจำกัดเอาง่ายๆ ก็คือแบบบ้านๆเลยก็คือใช้เน็ตจำกัด 55 GB ในราคา 250 บาท อายุการใช้งาน 30 วันนะครับ เมื่อเล่นครบ 45 GB กับ 10 GB แล้วรวมเป็น55 GB แล้วเนี่ย ความเร็วก็จะลดลงนะครับ เน็ตจะหมุนแล้วครับ อันนี้หมุนแล้วครับ ถ้าตัว 300 บาทเนี่ยเน็ตจะเป็น 1 เมกไม่อั้นต่อ แต่ตัวเนี้ยจะเป็นเน็ตอยู่ที่ 384K 384K นี่ถ้าเทียบเป็น 1 เมก ถ้าเทียบเป็นเมกก็คือ 0.38 เมก มันไม่ถึง 1 เมกเลยครับ 0.38 เมก เพราะฉะนั้นหมุนครับ หมุนติ้วติ้วหมุนตุ้ยตุ้ยเลยครับ หมุนครับ ทีนี้ราคา 250 บาท อายุการใช้งาน 30 วันสำหรับเน็ตจำกัด 45 GB กับ 10 GB นะครับ โทรฟรีทุกเครือข่ายครับ เหมือนกันครับ โทรฟรีครั้งหนึ่งไม่เกิน 15 นาที วางสายแล้วโทรใหม่ได้ตลอด 24 ชั่วโมง กดรหัสดอกจัน 104 ดอกจัน 590 ดอกจัน 848 8034 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ส่วนอีกโปรโมชั่นหนึ่งนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นลูกค้าหรือผู้ เขาติดต่อมาน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของโปรโมชั่นเน็ตนะครับ เบอร์เนี้ยเบอร์นี้น่าจะนะครับ น่าจะ เพราะว่าเมื่อกี้โทรมาอีกเบอร์หนึ่งแล้วไม่ได้รับสายเพราะตอนนี้กำลังบันทึกเทปอยู่นะครับ เสียงที่ดังอยู่ตอนนี้น่าจะติดต่อเรื่องของสอบถามโปรโมชั่นเน็ตนะครับ ทีนี้มาดูอีกโปรโมชั่นอีกตัวหนึ่งครับ โปรโมชั่นอีกตัวหนึ่งกับความเร็วเน็ต 15 เมกะบิต per sec ปริมาณเน็ตอยู่ที่ 30 GB นะครับ 30 GB นี้เนี่ย เฉลี่ยครับ เฉลี่ยเล่นเล่นคนเดียวนะครับ เล่นคนเดียวเล่นเยอะๆ ก็เต็มที่วันละ 5 GB เหมือนที่บอกไปครับในหลายๆเทปนะครับ วันละ 5 GB 30 GB นี้ก็ 6 5 30 6 วันครับ วันที่ 7 ก็หมุนแล้วครับ หมุนครับ อันเนี้ยก็ ความเร็วก็จะลดลงนะครับ จาก 15 เมก ขอไปครับ ขอไป จาก 15 เมกความเร็วก็จะลดลงเหลือ 0.38 เมกนะครับ 0.38 เมกก็เล่นอะไรไม่ได้ครับ หมุนครับ หมุนติ้วติ้วหมุนตุ้ยตุ้ยเลยครับ ราคา 200 บาทนาน 30 วัน กดดอกจัน 104 ดอกจัน 286 ดอกจัน 848 8034 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายครับ ตอนนี้มันเหมาะสำหรับคนที่จะเอามาใช้ในการเน้นโทรอย่างเดียวครับ ราคา 200 บาทโทรฟรีทุกเครือข่ายเน้นโทรอย่างเดียวครับ โทรเอาให้หูดับตับไหม้เอาให้หูหลุดกันไปสักข้างหนึ่งเลยนะครับ โทรอย่างเดียวครับตัวนี้เน้นโทรอย่างเดียวคุ้มที่สุดครับ แต่ถ้าเน้นเล่นเน็ตด้วยโทรด้วยก็ราคา 300 บาทครับ หรือจะไปดูตัวอื่นก็แล้วแต่นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งครับเป็นความเร็ว 4 เมกะบิต per sec ปริมาณเน็ต 15 GB ตัวนี้เป็นเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีนะครับ ความเร็ว 15 เมก จำกัดปริมาณการใช้งานเน็ตอยู่ที่ 15 GB 15 GB นี้ก็บอกไปข้างต้นว่าเฉลี่ยแล้ววันละ 5 GB 15 GB ก็ 3 วันครับ หมดแล้วครับ เครื่องเดียว คนเดียว แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เอามาปล่อย hotspot ได้กับเพื่อนด้วยก็คูณ 2 ปล่อยให้เพื่อน 1 คนก็คูณ 1คูณ 2 ปล่อยให้เพื่อน 3 คนก็คูณ 3 ครับ แป๊บเดียวหมดครับ 15 GB เนี่ยอาจจะไม่ถึง 1 วันนะครับ อาจจะไม่กี่ชั่วโมงก็หมดแล้วนะครับ ถ้าปล่อย hotspot ได้กับเพื่อนนะครับ ทีนี้รหัสในการกดดอกจัน 104 ดอกจัน 588 ดอกจัน 8488034 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก 150 บาท อายุการใช้งาน 30 วันนะครับ อายุการใช้งาน 30 วันนี้หมายความว่าอะไรอีก หมายความว่าไอตัวเน็ต 15 GB เนี่ย ถ้าเราเล่นน้อยๆ เล่นน้อยๆ ก็จะมีอายุไปจนครบ 30 วันนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเล่นเยอะมันก็ไม่ถึง 30 วันหรอกครับ เหมือนที่บอกไปวันละ 5 GB เล่นเยอะๆวัน 5 GB 3 วันก็หมดแล้วครับ 15 GB นะครับ ที่เหลือก็เน็ตหมุนแล้วครับ 4 เมก150 บาทเนี่ย150 บาทนี้เน็ตเมื่อครบ 15 GB แล้วเน็ตก็จะลดลงเหลือ 0.28 เมกนะครับ หนักกว่าราคา 200 อีกครับนะครับ ราคา 200 เนี่ยเน็ตก็จะต่อที่ 0.38 เมกนะครับ แต่อันเนี้ย150 บาทเนี่ยเน็ตก็จะต่ออยู่ที่ความเร็ว 0.128 เมกนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่ง2 เมกนะครับ ตัวหลักด้านล่าง 2 เมกะบิต per sec ตัวนี้จำกัดปริมาณการใช้งานอยู่ที่ 15 GB 15 GB นี้นะครับ ก็จะเหมือนที่บอกไปครับ วันละ 5 GB ครับเต็มที่ ส่วน ราคาก็ 150 บาทนาน 30 วันเหมือนกัน แต่ได้โทรฟรีในเครือข่าย ดีแทค ได้โทรฟรีในเครือข่ายของ TrueMove นะครับรหัสกดดอกจัน 104 ดอกจัน 587 ดอกจัน 848 8034 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ซึ่งตัว 2 เมก150 บาทนี้นะครับ 15 GB เนี่ยเมื่อเล่นครบ 15 GB แล้วความเร็วก็จะลดลงเหลือ 0.064 เมกนะครับ 0.064 เมกหนักเข้าไปอีกครับ หมุนตุ้ยตุ้ยหมุนติ้วติ้วเลยครับ ทีนี้หนักเข้าไปอีกครับนะครับ 0.064 เมกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าคุณผู้ชมบอกว่าต้องการจะได้เน็ตแบบไม่อั้นของการเปิดเบอร์ใหม่ไม่อั้น 4 เมก150 บาท แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายไม่อั้นไม่อั้นไม่อั้นจริงๆ เหมือนเมื่อก่อนตอนนี้ไม่มีแล้วครับ ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ ไม่มีแล้วครับตอนนี้นะครับ หรือคุณผู้ชม <coughs> ขออภัยครับ หรือคุณผู้ชมนะครับ ต้องการที่จะโทรสอบถาม ข้อมูลกันก่อน สอบถามข้อมูลกันก่อนได้ที่ Facebook Fanpage ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูลนะครับ ดูที่เป็นสาขามะนัง หรือจะติดต่อทางเบอร์โทร 0826499917 นะครับ 0826499917 หรือจะเป็นในส่วนของทางไลน์ sarawutcomputer sarawutcomputer add ไลน์ไม่มีแอดข้างหน้านะครับ เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษยาวๆกันไปเลยครับ ในการติดต่อสอบถามข้อมูลกันนะครับ ทีนี้ ถ้าเป็นตัวโปรโมชั่นอื่นๆ อันนี้แนะนำนะครับ ก็จะเป็นตัว 4 เมกไม่อั้น ตัวนี้คือไม่อั้นนะครับ แต่ราคาจะสูงขึ้น 2 เมกเนี่ยแถมโทรฟรีในเครือข่าย ดีแทค นะครับ ก็ 380 บาท นาน 30 วัน อันนี้ไม่อั้นตัวจริงเสียงจริงครับ ไม่อั้นจริงๆนะครับ ถ้าจะเอาเน้นเล่นเน็ตแบบไม่อั้นเนี่ย ก็สมัครได้ทุกเบอร์ตัวนี้นะครับย้ำตัวนี้อีกทีนึงนะครับโปรโมชั่นตัวใหม่ตัวนี้สำหรับลูกค้าที่เปิดเบอร์ใหม่ ลูกค้าที่เป็นย้ายค่ายเบอร์เดิม แล้วก็ลูกค้าเบอร์เก่านี้สมัครไม่ได้นะครับ เฉพาะลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็ลูกค้าย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับอาจจะต้องดำเนินการสมัครให้เสร็จภายใน 7 วันของการเปิดเบอร์ใหม่ แล้วก็ภายใน 7 วันของการขึ้นสัญญาณ ดีแทค นะครับของการย้ายค่าย ถ้าเกินจาก 7 วันไปแล้วมันไม่สามารถที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นนี้ได้นะครับ แล้วก็ซิมนั้นจะต้องเป็นซิมที่เป็น ราคา 49 บาท ตัวไหนก็ได้ยกเว้นซิม Happy Call ซิม Happy Call นั้นสำหรับเน้นโทร 30 วัน 100 บาทนะครับไปดูตัวถ้าท่านจะได้โทรแบบถูกๆ ก็ไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวซิมเน็ต Happy Call สำหรับโทรโดยเฉพาะครับ 30 วันเพียงแค่ 100 บาทนะครับ โทรทุกเครือข่ายฟรีเลยครับ ครั้งละ 15 นาทีไปดูซิมตัวนั้นได้เลย ถ้าจะเอาเน้นเล่นโทรแบบจริงๆนะครับ แต่ใช้ต่ออัตโนมัติอายุอัตโนมัติได้เพียงแค่ 12 รอบเท่านั้นนะครับ เมื่อครบ 12 รอบปุ๊บเนี่ยก็ตัดแล้วครับ ต้องไปหาซื้อซิมเบอร์ใหม่อีกครั้งหนึ่งใน 12 รอบข้างหน้านะครับ ทีนี้ตัวนี้จะต่ออายุอัตโนมัตินาน 6 รอบนะครับ หรือรวมๆแล้วก็ 180 วันของการใช้งานแบบต่อเนื่องนะครับ 180 วันหรือ 6 รอบ รอบละ 30 วันนะครับ ต่อมาครับเหมือนที่บอกไปตอนนี้นะครับก็คือ 4 เมกะบิต per sec ก็ 470 บาท ถ้าคุณผู้ชมต้องการจะสมัครก็ 30 วันครับ 1 กดดอกจัน 104 ดอกจัน 236 ดอกจัน 8488034 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ แล้วก็ 2 เมกะบิต per sec นี้โทรฟรีในเครือข่ายเหมือนกันครับ ราคา 380 บาท 30 วัน รวมภาษีแล้วครับ ตัวนี้รวมภาษีแล้วนะครับ กดดอกจัน 104 ดอกจัน 237 ดอกจัน 8488034 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ เดี๋ยวจะเป็นโปรโมชั่นตัวนี้คุณผู้ชมต้องติดต่อกับทางร้านนะครับ เพราะว่าไม่มีรหัสในการกดสำหรับตัวนี้อ๋อมีครับใช้ตัวนี้นะครับใช้ตัวนี้ตัวรหัสในการกดเนี่ยถ้าเกิดว่ากดรหัสไม่ได้นะครับ ก็จะต้องติดต่อทางร้านนะครับ เป็นโปรโมชั่นตัวนี้ 380 กับ 470 นะครับ ก็คือตัวเดียวกันกับตัวนี้นะครับ ตัวเดียวกัน เผื่อว่าบางทีบางท่านสมัครไม่ได้ อันนี้ได้ทุกเบอร์ครับ เบอร์ใหม่เบอร์เก่าจะค่ายเบอร์เดิมสมัครได้เลยครับ เกิน 7 วันไปแล้วก็สมัครได้กดรหัสได้เลยครับ ถ้ากดรหัสสมัครไม่ได้ก็ติดต่อทางร้านมีค่าทำอีก 300 บาทเพิ่มเติมให้กับทางร้านนะครับ ทีนี้โปรโมชั่นอีกตัวหนึ่งอันนี้สำหรับเบอร์เก่าที่เปิดเบอร์มาก่อนวันที่ 1 ธันวาคม 2562 กับเน็ตไม่อั้นตัวนี้ 4 เมก165 บาท แล้วก็ 10 เมก220 บาทไม่อั้นนะครับ แล้วก็โทรฟรีทุกเครือข่ายครั้งละ10 15 นาทีเหมือนเดิมครับ อายุการใช้งานก็ต่ออัตโนมัติไปเรื่อยๆนะครับ รอบละ 30 วันนะครับ ราคารวมภาษีแล้วครับตัวนี้ หรือจะเป็นโปรโมชั่นตัวนี้นะครับ เป็นตัวเน็ตแบบไม่อั้นนะครับ1เมก4เมก10เมกนะครับ แล้วก็เป็นตัว1เมกแถมโทรฟรีเบอร์ ดีแทค 4 เมกแถมโทรฟรีเบอร์ ดีแทค แล้วก็ 10 เมกแถมโทรฟรีเบอร์ ดีแทค นะครับแบบ 90 วัน 180 วันนะครับ 365 วัน หรือ 7 วัน 30 วันนะครับ ตอนนี้คุณผู้ชมต้องการจะได้ความเร็วเท่าไหร่ ระยะเวลาการใช้งานกี่วันก็สามารถที่จะกดตามรหัสข้างหลังตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็พร้อมด้วยราคาบอกไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าไม่ได้เน้นในส่วนของโปรโมชั่นตัวนี้นะครับหลักๆก็คือจะมาเน้นตัวที่เป็นการเปิดเบอร์ใหม่ของประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมติดต่อทางร้านแล้วก็มีโปรโมชั่นอีกตัวหนึ่งก็คือตัวซิมเน็ต1ปีนะครับอายุการใช้งานก็คือ1ปีเปิดเบอร์ใหม่เปิด1ปีเปิดเบอร์ใหม่ซองแบบนี้เน็ตไม่อั้นตัวจริงเสียงจริงครับแต่ถ้าเป็นซองอื่นๆซองสีอื่นๆคุณผู้ชมจะต้องดูรายละเอียดดีๆว่าเขาจำกัด100 GB ต่อ30วันหรือไม่ทุกๆ30วันจะมี100 GB ทุกๆ30วันจะมี100 GB นะครับ แต่ถ้าเป็นซองแบบนี้ไม่อั้นไม่ลด speed ตัวจริงเสียงจริงนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็อันนี้ก็คือ15เมกนะครับ15เมก 2,000 บาทอายุการใช้งานก็คือ365วันหรือ1ปีนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่ง30เมกะบิต per sec 2,400 บาทอายุการใช้งาน1ปีหรือ365วันเช่นกันนะครับกับตัวที่เป็นเน็ตไม่อั้นของเครือข่าย ดีแทค นะครับคุณผู้ชมก็หลังจากดูเทปนี้แล้วนะครับถ้าต้องการจะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวไหนหรือต้องการที่จะติดต่อสอบถามกับทางร้านก็เหมือนที่บอกไปครับทาง Facebook Fanpage ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลและไปดูที่เป็นสาขามะนังนะครับจะดูรวดเร็วที่สุดสาขาอื่นก็ติดต่อได้ครับหรือโทร 0826499917 นะครับแล้วก็ ไลน์ sarawutcomputer ทีนี้ เวลาคุณผู้ชมนะครับเวลาคุณผู้ชม โอนเงินให้กับทางร้านเนี่ยนะครับคุณผู้ชมก็จะต้อง มีการบันทึกลงในช่องบันทึกช่วยจำนะครับเพื่อที่จะเป็นการป้องกันมิจฉาชีพได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินผ่านตู้แล้วส่งสลิปให้กับทางร้านนะครับส่งสลิปที่เป็นกระดาษนะคุณผู้ชมต้องเขียนกำกับไว้ด้วยว่าสมัครเน็ตเบอร์นี้นะครับสมัครเน็ตเบอร์นี้สมัครเน็ตเบอร์นี้กำกับเอาไว้เพื่อป้องกันมิจฉาชีพแอบอ้างได้ด้วยนะครับ สำหรับเทปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะครับในส่วนของโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่าย ดีแทค ในระบบเติมเงินที่นำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมกันในตอนนี้เทปนี้นะครับณวันที่1พฤศจิกายน 2566 ซึ่งเป็นโปรโมชั่นของเดือนพฤศจิกายน 2566 ส่วนโปรโมชั่นเดือนธันวาคม 2566 นั้นจะเป็นตัวไหนแบบไหนเดี๋ยวจะนำมาบันทึกเทปให้กับคุณผู้ชมได้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนโปรโมชั่นของค่ายอื่นคุณผู้ชมต้องติดตามในเทปในช่องได้เลยนะครับเดี๋ยวจะนำมาบันทึกเทปให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับเทปนี้สวัสดีครับเจอกันใหม่ในเทปหน้าสวัสดีครับ